สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กบาตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ครับ มาหยอดข้าวครับผม ผู้ใหญ่อ้วนหางานให้ครับ ลาวมาซึมข้างหูว่า จารย์ เฮ็ดบ่ทันเด้ น้ำสิมาแล้ว แมคโครสิลงบ่ได้ มันสิติด ว้าย ว่า ผู้ใหญ่อ้วนคือหางานให้แท้ โอ้ยเนาะ ว่า ก็เลยไปบอกลุงมูลให้เพิ่นมาไถมาปั่นให้ โอ้ ว่า ซ่างเป็น <coughs> ว่าซั่นนักว่า เลยมาหยอดครับ หยอดข้าวกำลัง หมู่ก็หมู่พวกเขาเจ้าก็หว่านกันเบิดเขาล้วนแล้ว เบิ่งจารย์ตี้เฮ็ดก่อนหมู่แล้วก็หลังหมู่ เบิ่งข้าวจารย์ตี้สิเป็นจั่งใด ผีบ้าเฮ็ดนามันบ่คือคนอื่นดอก เพราะว่าคนอื่นเขาเฮ็ดปกติ ผีบ้ามันต้องเฮ็ดพิเศษนะ ฝากข่าวไว้ถึงดาบหนุ่มเด้อ หยอดข้าวเย้ยเด้นี่ หว่านเอาเจ้าน่ะปีนี้นะ บอกให้ หยอดยามคืนพร้อม มืออาชีพ มืออาชีพ เข้าใจบ่ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันสิเป็นร่องงามปานใด ยามคืนใส่หัวโคมหยอด บ่ได้ตากแดดหยอดคือเจ้าเด้ บอกไว้ก่อนโลด <laughs> คักบ่คัก จารย์ตี้เฮ็ดนาแข่งกับตำรวจพุ้นเด้อ บอกไว้ก่อนโลด <laughs> เอฟซีครับ เอฟซี <coughs> ดาบหนุ่มมีเอฟซีผมนี่แหละ เพิ่นเอาหอบเครื่องหยอดมาให้ผมแต่งอยู่บ้าน เพิ่นว่า <laughs> มา โอ้ย ข้ามจังหวัดก็ยังสิมาอยู่เด้เดี๋ยวนี้ โอ้ บ่เห็นอกเห็นใจก็เลยแต่งให้ โอ้ย บ่คิดว่าลาวสิมาฮอดบ้าน ฮอดซ่อง บอกซื่อๆว่าบ้านอยู่นี่ว่าซั่น มาฮอดอีหลีเว้ยดาบหนุ่ม ตู้ เอา เฮ็ดนาแข่งกันดาบหนุ่ม เอาครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อน สิได้อาบน้ำครับ แล้วก็ทำความสะอาดถัง ฉีดยา แล้วก็สิมาหากินข้าว แล้วก็สิมาหยอด หยอดข้าวเย้ยดาบหนุ่ม เอาไว้หยอดสุดท้ายหมู่เลย ผู้อื่นเขาหว่านเวินอิหยังเรียบแล้ว ข้าวเขาเจ้าเกิดแล้ว มาเบิ่งข้าวจารย์ตี้บาดนี้ จารย์ตี้ถามว่าเฮ็ดสูตรใดบ่ ไถ จอบให้ฝนตก มาปั่น ฉีดยาคุมหญ้า หยอด ถ้าเบิ่ง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยว เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน มื้อนี้วันที่ 15 พฤษภาคม ข้าวจารย์ตี้สิเกิดมื้อใด แล้วมันติกับคนที่เขาเจ้าหว่านหั่น ที่ไปถ่ายเบิ่งอันที่เขาเจ้าหว่านก่อน กับข้าวจารย์ตี้ ทั้งๆที่เฮ็ดหลังหมู่เป็น 10 เป็น 20 มื้อ มันสิต่างกันจั่งใด เบิ่งเด้อ ดาบหนุ่มเด้อ ผีบ้าเฮ็ดนามันบ่คือคนอื่นดอก ขอบคุณครับ